ซึ่งหลังจากกระทรวงแรงงานได้เผยถึง 5 มาตรการแก้ปัญหาแรงงานกัมพูชา ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเน้นย้ำสามารถอยู่ต่อได้อีก 6 เดือน หรือจนกว่าสถานการณ์จะปกติค่ะ
นายจ้างผู้ประกอบการชาวกัมพูชาที่เปิดร้านขายรองเท้ามือสองอยู่ภายในโซนตลาดเด็ดไทยใกล้กับตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเผยว่าหลังเกิดสถานการณ์ชายแดนลูกน้องขอกลับบ้านไปกว่าครึ่งส่วนคนที่อยู่ยังจ้างงานตามปกติเนื่องจากมียอดสั่งซื้อจากลูกค้าคนไทยที่สั่งซื้อรองเท้ามือสองไว้ประมาณ 7-8 ออเดอร์ จากความไม่ชัดเจนกรณีแรงงานที่อาศัยอยู่ในบริเวณตลาดโรงเกลือส่วนใหญ่จึงมีความกังวลใจแต่เมื่อได้เข้าใจรายละเอียดในประกาศล่าสุดจึงมั่นใจว่าสามารถอยู่ต่อได้ไปพลางก่อน
บอกก็ดีใจค่ะเดี๋ยวไปเล่าให้เขาฟังให้เขาดีใจเหมือนกันเขากลัวเหมือนกันเขาอยู่กลัวมีตำรวจมีทหารอะไรมาจับให้ กลับไป
โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานกัมพูชาที่ถือบอร์เดอร์พาสทั้งบัตรที่หมดอายุหรือยังไม่หมดอายุก็สามารถทำงานต่อในไทยได้อีก 6 เดือน หรือจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติรวมทั้งยกเว้นโทษปรับสำหรับกรณีอยู่เกินกำหนดซึ่งนับเป็นข่าวดีของแรงงานที่อาศัยอยู่เพราะนอกจากจะรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วยังได้สื่อสารเรื่องราวเหล่านี้กลับไปให้คนที่บ้านคลายกังวล
ប្រទេសថៃគេអនុញ្ញាតឲ្យប្រជាជនកម្ពុជាដែលធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសថៃនៅក្នុងប្រទេសថៃបានប្រមាណ6ខែទៀតដោយមិនបានចាប់ឬក៏ហាមឃាត់ឲ្យនៅក្នុងប្រទេសថៃទេគេឲ្យនៅបានចំនួន6ខែទៀតដោយមិនបាច់ភ័យខ្លាចតម្រួតឬតមថៃគេចុះមកចាប់ទេគេអត់មានចាប់គេចុះច្បាប់មកហើយគេប្រាប់ថានៅដោយសប្បាយចិត្តមិនបាច់ទៅខ្មែរទៅអីវិញទេគេឲ្យនៅបាន6ខែទៀតនៅថៃដោយសប្បាយចិត្តមិនបាច់គិតមិនបាច់ខ្វល់នៅបានដោយសប្បាយចិត្តមិនបាច់ខ្លាចមិនបាច់ភ័យអីទៀតទេ។
ทางด้านซกคมอายุ 45 ปีที่อาศัยอยู่ภายในตลาดโรงเกลือมากว่า 20 ปีเคยมีความคิดที่จะกลับกัมพูชาในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาแต่เมื่อทราบข่าวจากทางการไทยว่าไม่มีการเก็บค่าอยู่เกินและอนุญาตให้คนกัมพูชาในตลาดโรงเกลือที่ถือหนังสือบอร์เดอร์พาสสามารถอยู่ได้ไปพลางก่อนจึงทำให้สบายใจยังคงเปิดร้านและทำงานอยู่ที่นี่ต่อไปโดยไม่ได้ลดจำนวนลูกจ้างลงเพราะยังคงมียอดสั่งซื้อจากลูกค้าทั้งคนไทยและคนกัมพูชาซื้อรองเท้ามือสองไปขายต่ออย่างต่อเนื่อง
ยังไงก็เก็บของน่าจะกลับบ้านแล้วใส่หมดแล้วแต่รอลูกค้ามาคือ ไปก็รอให้ถึงตอนเที่ยงเที่ยงแล้วก็เห็นออกข่าวมาว่าเขาไม่ปรับอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่พี่น้องนะหลายจะคนอ่ะก็ไม่ได้กลับ พอรู้ไหม อ๋อลูกน้องจ้างวันละ600อะค่ะเขาให้เปิดด่านแล้วก็ดีนะก็สงสารประชาชนนะใช่ไหมอ่ะชอบคนไทยพวกคนไทยก็น่ารักกันนะไหมเหมือนพี่น้องอะไรมาหากินกับเราอย่างนี้ก็รักกันเหมือนพี่น้องอย่างนี้
ทั้งนี้หากสถานการณ์ชายแดนกลับสู่ภาวะปกติกำหนดให้คนต่างด้าวอยู่ต่อได้อีก 7 วัน เพื่อเตรียมตัวเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ หรือสายด่วนกรมจัดหางานโทร 1694 ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน